สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้า ebay Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิป ebay นะครับ บอกเลยว่าชิ้นนี้เด็ดโคตรๆ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ และที่เราต่างจากที่อื่นคือเรามีเครื่องมือหาสินค้าขายดีให้กับเพื่อนๆ เพราะส่วนใหญ่ผู้เริ่มต้นหลายๆคนไม่รู้จะขายอะไร จะให้ไปทำ Data Mining ก็ไม่รู้จะพิมพ์คำว่าอะไร แต่จะบอกว่าลิงก์ของ oatonline เนี่ยครับ เพื่อนๆกดปุ๊บ จะเจอสินค้าที่ขายได้บน ebay เลยครับ เพราะสินค้าที่ขายได้บน ebay จะเป็นสีเขียว แต่นิดนึงนะ บางชิ้นลิขสิทธิ์เราก็ไม่ยุ่งนะฮะ แต่บอกเลยว่าคุณจะเจอสินค้าที่ขายได้อีกเป็นหมื่นๆชิ้น และเรามาทำตามเทคนิคที่ oatonline สอน คุณจะเจอสินค้าที่ขายได้100โซพันโซ ซึ่งชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจชิ้นหนึ่งเลยครับ มาดูกันเลย ไอ้นี่มันเหมือนเส้นด้ายนะ แต่มันไม่ใช่นะฮะ มันคือเส้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ขายมาแล้วนะฮะ ทั้งหมดนะครับ 5,300 โซ แล้วก็เพิ่งขายได้เมื่อชั่วโมงที่แล้วไปอีกชิ้นหนึ่ง นี่ภาพนี้ผมเพิ่งแคปเลยนะ ราคาขาย 20.95 เหรียญอีกประมาณ 600 กว่าบาท ฮะ แล้วเพื่อนๆดูอะไรครับ ผมไปที่หน้าโซเลยนะ ไอ้ 5,000 กว่าโซนะ 31 มีนา 31 มีนา 31 มีนา 30 มีนา 30 มีนา 30 มีนา วันเดียวออก 3 ชิ้น วันเดียวออก 3 ชิ้น 29 หาย 28 ครับ 28 ออก 4 27 ออก 2 26 โอ้โห นี่คือนับเป็นวันเลยนะ ปกติอันอื่นนี่นับเป็นเดือนนะ ไอ้นี่ 26 ออก 4 25 ออก 2 โอ้โห มันไม่ใช่ออกทุกวันนะฮะ ออกวันละหลายชิ้น โอ้โห 24 นี่เท่าไหร่เนี่ย ไอ้นี่ออก 2 ด้วย 1 2 3 4 5 6 เฮ้ย มันไม่ธรรมดาแล้ว มันเป็นเชือกอะไร ออกทุกวันวันละหลายชิ้น สุดยอดฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ขอเฉลยมาได้เลยครับ ที่โค้ด U02 เอาเฮ้ย พิมพ์ผิดอีกแล้ว วันนี้มันต้อง 01 ไม่เป็นไร 02 ไป <laughs> เพี้ยนๆนะผมวันนี้ ตอนแรกก็ไอ้นั้นเมื่อวานเข้าใจได้แคปนะฮะ แต่อันนี้ 02 เฉยเลย มันต้อง 01 นะอาจจะ 02 แหละ ขอมา 02 U02042020222 GH บอกเลยครับ เทคนิคของออนไลน์เนี่ย นอกจากที่เพื่อนๆจะได้สินค้าแล้วนะฮะ บวกเทคนิคอื่นคุณจะได้สินค้าโคตรขายดี และถ้าเกิดใครหาตัวนี้มาขายได้ แม่งโคตรเด็ดเลย อย่าลืมนะฮะ โค้ด U02042020222 GH อย่างน้อยรู้ไว้ก็ไม่เสียหาย แล้วถ้าเกิดวันหลังเราหาได้ล่ะ สุดยอด คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon คุณจะเริ่มเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากไปไวกว่าสิ่งที่คุณเริ่มเอง เพราะเริ่มเองคุณก็ต้องจับนู่นจับนี่มั่วนู่นมั่วนี่ หลักสูตรโอ๊ตออนไลน์บอกเลยว่าเราจะทำให้คุณเจอสินค้าขายดีบน ebay Amazon สินค้าที่ขายได้100โซพันโซ แต่จะบอกถ้าอยากรวยบน ebay คุณต้องลงสินค้าสัก 200 ชิ้นขึ้น ค่อยๆเทลงก็ได้ แต่ไอเดียของการลงสินค้า 1 สินค้าต้องเคยขายได้ 2 สินค้าต้องมีคน search keyword ต้องมีคนหา ซึ่งสิ่งนั้นเราจะสอนคุณ และคุณจะไปไวกว่าคุณเริ่มต้นขายเอง สนใจหลักสูตรนะครับ เข้ามาดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ โปรต่างๆ เรามีเพียบนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ สนใจติดต่อนะครับ ก็มาที่หน้าเว็บไซต์ oatonline นะครับ .com แล้วก็กดตรงเพิ่มเพื่อนจะเข้ามาคุยกับเราทาง Line @Line Official Account หรือจะพิมพ์เองใน Line คุณก็ได้นะครับ @oatonline @oatonline อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ หูไลน์เด้ง แล้วก็เบอร์โทรนะฮะ โทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0888611616 เรามี YouTube ครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่ง เพราะเรามีคลิปทุกวัน อาจจะมากบ้างน้อยบ้าง แต่สัญญาว่าพยายามจะมาทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย เรามีโซเชียลนะฮะ Facebook Fanpage Twitter Instagram ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไลน์ผมเด้งสุดๆแล้ว